สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง spoy channel นะคะ คืออยากส้มตำค่ะก็เลยจัดมาแบบว่า สองครกนะคะ คนเดียวละกะอันนี้ค่ะ ปีกไก่เก้าสิบบาทนะคะนี่ สั่งผ่านไลน์แมนก็จะเป็นจังซี่ละค่ะ อ่ะ มาค่ะ เริ่มจากอันแรกนะคะ ก็จะเป็น ตำ ขนมเส้นค่ะ โอ้ย แกะยาก นี่ค่ะ ร้านนี้คือแบบว่าร้านประจำที่ปอยกินเลยนะคะ สั่งตลอดก็คือต้องสั่งร้านนี้ตลอดนะคะน้ำแบบนัวแบบคือหอมนัวมาก อื้อหือเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นเกาเหลาตีนไก่ค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ ตีนไก่เทรวมเลยค่ะ เทรวมเลยอุน้ำก็จะแบบว่า คนครัก พูนล่ะ อือหือ แต่แสบบ่แต่แสบเนาะ มาซิมมันนี่ก่อน เส้น เส้นของปุ่น หรือว่าเส้นขนมเส้นนะใช้พุ่มกระเอิญขนมเส้นคือก้อนละค่ะ อืม รสชาติ เหมือนเดิม สั่งน้ำใดก็แซ่บคือเก่า เหมือนเดิมค่ะ สั่งในไลน์แมน ผมเคยสั่งร้านไหนนอกจากร้านนี้แล้วก็มีร้านหนึ่ง ที่กินถ้าร้านนี้ปิดคือสั่งร้านนั้น อือหือ ครับ อืม อืมมะเขือ รสชาติ <coughs> สักนิดนึง เปิดช่องว่างให้ น้องไก่เราอยู่นิดนึง มีน้ำจิ้มมาให้ ถ้าใครอยู่ที่แถวแบบบางปะกงบางวัวบางสมัครนะคะ ร้านนี้นะคะตำม่วนชวนแซ่บ search เข้าไปเลย บ่ได้ค่าอีหยังเลยเด้แต่ว่า มันแซ่บนะคะก็อยากเป็นแบบเหมือน ให้ เอฟ ซี ได้กินของแซ่บๆอืม อืม หอนๆหอนๆเลยค่ะ เหมือนไก่ทอดเขาหมักน้ำมันงานะ มันเหมือนรู้สึกได้กินน้ำมันงา เป่า อืม โรยกระเทียมเจียวมาผ่อนของเขา แบบมากมาก กระเทียมเจียว แซ่บมากๆ อืม มันนี่ สิบ แซ่บ ต้องไปกินตีนไก่หมด ตีนไก่เพิ่งกับเปื่อยดีๆนะคะนี่ ตีนไก่ค่ะ อืม เปื่อยดีมาก นี่ค่ะ ไปค่ะ อืม ไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆนะคะร้านนี้ นี่ จนปอยต้องขับรถไปหาเมืองว่าร้านอะตั้งอยู่ตรงไหนเพราะว่าไม่เคยกิน ร้านมันอยู่ตรงไหนว่าต้องขับรถไปเบิ่งอะ อืม อืมโรยกระเทียมเจียวมาให้ว่า เราชอบมากกระเทียมเจียวคือแบบ นี่ค่ะ ไก่ ไก่ร้อนๆค่ะ นี่ ฉีกเนื้อมันออกมานี่หนัง อื้อหือ น้ำจิ้ม อืม อืม แซ่บมาก ต้องสั่งก็จะติดใจ เนี่ย อีหยังมันกระพริบอยู่หน้าจอไป มันเปื่อยมาก คุ้มกับราคาที่จ่ายค่ะ ถึงสิแพงก็ รสชาติคือแบบโอเคอะ หลุดเลย อร่อยจริงๆมาเด้อ ใครยังไม่กินข้าว มะเขือ มะเขือมะเขือ นี่ ไปค่ะ ครับ เปื่อย ขออนุญาตเพิ่มความเย็นแป๊บนึง ไปเพิ่มความเย็นมาค่ะ เผ็ดเผ็ดกำลังพอดีเลยอะ อืม อืม มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ อื้อหือ มะเขือ อืม มือละมันเนี่ย อืมมือคือมือปะ อืม อืม แซ่บอีหลีค่ะ ไก่ทอดมันก็หอมหอม หอม น่าจะเป็น <coughs> น้ำน้ำมันงานะคะประมาณนะ อืมแทะ ต้องแคะแบบนี้ค่ะมันค่อยสิแซ่บ อร่อยมาก อืม เอา กินไหมจะสิเบิดล่ะ ลืม ลืมกระเทียมโทน อืม กระเทียมโทนค่ะ ลืมลืมลืม ของแซ่บ แค่นี้พอเดี๋ยวเบิด เดี๋ยวมันหมดค่ะ อืมนี่ก็แซ่บแต่ว่า ก็เฮ็ดแซ่บแท้ อืม อืม อืมแซ่บ ได้หลายพร้อมนะคะเนี่ย อืม อันนี้น่ะที่สุดท้ายแล้ว อืม เปื่อย อืม เบิด ความเผ็ดก็มา อืมครับ ปีกไก่จะกัน นี่ อืม กระเทียมเจียว อืมหอม ยังหอมอยู่เลยอ่ะ อืมครับ อืม เป็นคนที่แท้ปีกไก่ตีนไก่เหลี่ยมมาก อืม มันต้องกินมันจะแซ่บหรอกค่ะมันแซ่บอีหลี อืมไปค่ะ อืม เอาละอิ่ม อืม พระเจ้าฝนตกนี่ละ อืม โซนน้ำพร้อม เป็นยังไงล่ะ นี่ ปลาร้าทั้งนั้นเลย อืม อืมแซ่บ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปอน้ำนะคะ ปออาจสิบ่ได้มาดูนะคะแต่ก็อย่าลืมอย่าลืมกันเด้อ <laughs> มื้อนี้ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมช่องปอยมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย